สวัสดีครับ ผมพีระพงษ์ ประสิทธิ์ศุภกุลครับ ชื่อเล่นชื่อจิ๋ว MH4 ครับ เนื่องจากผมทำงานหนักทุกวันครับ ดังนั้นการออกกำลังกายจะเป็นการช่วย refresh ตัวเองและผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็ผมชอบเล่นกีฬาหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟ ฟุตบอล ว่ายน้ำจิมฟิตเนส หรือแม้แต่ดำน้ำครับ ผมจะติดตาม magazine Men's Health มาตั้งแต่ปี 2007 นะครับ คือเป็น magazine ที่เห็นว่าสามารถนำปรับมาใช้ได้จริงกับชีวิตตัวเองนะครับ หรือว่าของกับผู้ชายทุกคนสำหรับโครงการ Men's Health Guy Challenge นะครับ ที่ผมเข้ามาร่วมโครงการนี้เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ และหลาย ๆ อย่างในกิจกรรมนี้เนี่ยคือเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผม เนื่องจากกิจกรรมนี้ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผม ให้มาพัฒนารูปร่างศักยภาพตัวเอง และอีกทั้งยังได้มาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆ พี่ๆ ในโครงการด้วยครับ ส่วนที่ผมชอบที่สุดคงเป็นหน้าอกครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ผมคิดว่าแข็งแรงที่สุด อีกทั้งอ้อมอกของผมเนี่ยยังเป็นอ้อมอกที่อบอุ่นที่สุดด้วยครับ อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนมาออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายไม่เป็นเพียงแต่การที่ พัฒนารูปร่างให้ดีขึ้น ยังช่วยให้สุขภาพร่างกาย จิตใจ และอีกทั้งยังเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจและโหวตให้กับจิ๋ว MH4 นะครับ และก็เพื่อนๆ Men's Health Guy Challenge 2013 นะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมโหวตได้ที่ www.mhthailand.com/mhgc2013 นะครับ ยังไงช่วยเชียร์ด้วยนะครับ